Z T V.
ช่วงนี้เอสจะพาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขัน Toyota กาซู Racing Motorsport สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ไปร่วมสัมผัสความมันเร้าใจกันได้เลยค่ะ
บริษัท toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจัดการแข่งขัน โตโยต้ากาซู เรซซิ่ง มอเตอร์สปอร์ต สองพันยี่สิบเอ็ด สนามที่ หนึ่ง และ สอง ภายใต้แนวคิด Spirit to Push the Limits หรือความกล้าที่จะข้ามขีดจำกัด ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ท่ามกลางมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดค่ะการเปิดฤดูการแข่งขันในปีนี้สุดมันสมการรอคอย เมื่อทัพนักแข่งต่างพร้อมลงชิงชัย เพื่อลุ้นแชมป์ผ่านการแสดงสมรรถนะการขับขี่อันดีเยี่ยมของรถยนต์ toyota กับรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ One Make Race ทั้ง สี่ รุ่น เริ่มด้วยรุ่น Vios Lady One Make Race ที่มีนักแสดงสาวมารีเบอร์เนอร์ สังกัด Toyota Racing Star Team ลงแข่งขันด้วย ลุ้นกันต่อในรุ่น Vios One Make Race ที่มีหนุ่มๆนักแข่งหน้าใหม่ ลงสนามจำนวนมาก รวมถึงนักแสดงหนุ่มปังปอนอัครวุฒิ สังกัด Toyota Racing Star Team ลงสนามครั้งแรก มันต่อเนื่องกับการแข่งขันของนักขับรุ่นใหญ่ Hilux Revo One Make Race กับบทพิสูจน์ของกระบะสายพันธุ์แกร่ง กับช่วงล่างที่หนึบและสมรรถนะที่แรงสุด ปิดท้ายการแข่งขันด้วยรุ่น Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race ที่ดีกรีความเข้มข้นสะใจ เพิ่มยิ่งขึ้น สู้กันสุดใจก่อนจะจบไปแบบลุ้นทุกวินาที ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะการเก็บคะแนนสำหรับเรสที่ หนึ่ง และ สอง ทั้ง สี่ รุ่น และให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทุกคนด้วยค่ะ ภายในงานยังมีกิจกรรมความสนุกและความบันเทิงมากมาย ให้แฟนๆกีฬามอเตอร์สปอร์ตได้ตื่นตาแบบเต็มพิกัด ที่ยังคงมาสร้างสีสันในทุกสนามการแข่งขันกับทีม Toyota Racing Star นำโดยมารีเบอร์เนอร์ และปังปอนอัครวุฒิ
จริงๆ วันนี้เป็นรอบแรกเลย คือมันเหมือนเราก็แข่งกับตัวเองแข่งกับเวลาอะไรเงี้ยค่ะพยายามทำเวลาให้ดีที่สุด ถ้าเราแซงได้เราก็แซงเราก็ทำให้ดีที่สุดณเวลานั้น
ส่วนตัวก็พอใจครับผม เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกแล้วก็สนามแรกเลย ซึ่ง ตอน qualify ได้ที่ สิบเอ็ด แต่ว่าอันนี้จบคิดว่าน่าจะได้ดีกว่าเดิมครับผม
ยังไงฝากด้วยนะคะ Toyota Gazoo Racing Motorsport นะคะ เดือนหน้านะคะ เรามีนัดกันที่เชียงใหม่นะคะ ยังไงถ้าเกิดใครไม่สามารถเดินทางไปดูได้ก็ดูในไลฟ์สดนะคะของ Facebook ของ Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand ได้เลยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม รับรองทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครั้งนี้ยังได้จัดการแข่งขันการกุศลนัดพิเศษ Toyota Executive Charity Race สองพันยี่สิบเอ็ด การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบด้วยรถกระบะ ไฮลักซ์ รีโว กระบะสายพันธุ์แกร่ง สมรรถนะแรงสุดขีด บทพิสูจน์สมรรถนะด้วย passion ของผู้บริหาร นำทีมโดย มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณสุรศักดิ์ สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ร่วมด้วยทีมผู้บริหารและผู้แทนชมรม ผู้แทนจำหน่าย toyota จำนวน สิบสี่ คัน เพื่อนำเงินรางวัลมูลค่า สองแสน บาท มอบให้กับโรงพยาบาลสนามจังหวัดบุรีรัมย์การแข่งขันต่างขับเคี่ยวกันอย่างสนุก เพราะทั้งคณะผู้บริหารและผู้แทนชมรม ไม่มีใครยอมใคร ใช้เทคนิคและสมรรถนะของรถกระบะไฮลักซ์รีโวอย่างเต็มที่ ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้จะทำให้เข้าใจถึงความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น เพราะรถกระบะนับเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของวิถีชีวิตคนไทย จึงเป็นโอกาสที่ดีที่ทีมผู้บริหารและผู้แทนชมรมตัวแทนจำหน่ายทุกท่านได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้เพื่อส่งต่อความมั่นใจยิ่งขึ้นให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ ร่วมติดตามความสนุกของการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบเอ็ด สนามที่ สาม ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ ห้ามพลาดนะคะ